สวัสดีครับทุกคนผมเจสซีจาก Movie Wanderer นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวหนังนะครับ เป็นหนังที่เพิ่งเข้าใน Netflix นะครับ เป็นหนังแนว Action Comedy Crime เหมือนมันเป็นแนวสายลับจับบ้านเล็กประมาณนั้นนะครับ พระเอกเนี่ยจะเป็นสายล่อซื้อให้ตำรวจนะครับ สนุกมากผมเพิ่งดูจบนะ มารีวิวกันครับผมสำหรับเรื่องนี้นะ Hit Man หนังเรื่องนี้นะครับ ตัวพระเอกของเราเนี่ยก็คือเกรนพาวเวลนะครับ คือโด่งดังมากๆนะเป็นปีทองของเขาเลยนะครับ ในเรื่องเนี่ยก็จะเป็นแกรี่จอห์นสันนะ ตอนกลางวันเขาก็จะเป็นอาจารย์ครับ อาจารย์สอน เด็กอย่างเงี้ยแหละอยู่
All bots by.
สอนเด็กมหาลัยอะไรประมาณนี้นะ แล้วเขาเนี่ยก็จะเหมือนกับทำงานเสริมให้กับตำรวจนะครับ
So,
ก็เหมือนกับเป็นสายให้ ตำรวจก็จะนั่งในรถ
am I the right guy to eliminate your
ดักฟัง แล้วทีเนี้ยครับมันจะมีหน่วยที่เอาไว้จับพวกคนที่ชอบไปจ้างคนมาฆ่าคนอีกทีนึงเหมือนไปจ้างมือปืนเอาง่ายๆนะครับ แล้วตัวพระเอกเนี่ยตอนแรกก็ไม่ได้เป็นคนที่ออกหน้างานนะ มันจะมีคนประจำก็คือตัวของแจสเปอร์นะครับ
Mm.
เป็นคนที่
Mm-hmm.
ออกหน้างาน ซึ่งวันหนึ่งเนี่ยแจสเปอร์บอกไม่เอาแล้วขี้เกียจทำนะครับ ขอขอ holiday ก็เลยแบบเอ้ยไม่ต้องฉุกละหุกมากพระเอกนะครับ ก็เลยต้องไปทำหน้าที่นั้นนะ ก็ตอนแรกก็จะเกร็งๆหน่อย แต่ว่าด้วยความที่เขาแบบเป็นอาจารย์นะครับ แล้วก็เหมือนกับสอนเรื่องจิตวิทยาอะไรประมาณนี้นะ เรื่องปรัชญาจิตวิทยาอะไรเงี้ย จากที่ผมดูมาที่เขาแบบเวลาอยู่ในห้องเรียนนะครับ ก็เลย
I guess I'm just your fantasy.
เหมือนกับสวมตัวเองอะว่าถ้าตัวเองเป็นมือปืน แล้วจะพูดจะจายัง
So what's the biggest difference between the real you
ไง อ่า เวลา ถามว่า เอ้ย จะฆ่ายังไง จะกำจัดศพยังไง อะไรเงี้ย คือก็เหมือนแต่งเรื่องเอา แต่ว่าก็เอา เหมือนตัวเองอะสวม
By the way,
เข้าไปนะครับ
my name is Gary Johnson, and I am a hitman.
แล้ว ก็เหมือนทำได้ดีนะเคสแรกก็สำเร็จ แล้วหลังจากนั้นก็คือเหมือนไม่มีพลาดเลยครับ สำเร็จรัวๆเลย
I realized not everyone fantasized about the same hitman.
แล้ว พระเอกเนี่ยคือทำ การบ้านหนักมาก นะครับ ก็คือว่าพอมีเคสว่า อ่ะ
Every sting operation was a performance.
จะมีคนเนี่ยจะมาจ้างมือปืนเขาก็จะล่อซื้อใช่ไหม
This is serious.
ก็ไปหาข้อมูลเลยครับว่าคนนี้เป็นใครมาจากไหน
I am in service business.
ชอบ
And each arrest was like a standing ovation.
อ่าชอบพูดแนวไหน รสนิยมเป็นยังไงอะไรเงี้ย แล้วก็ทำการแต่งตัวแต่งหน้านะครับ ใส่วิก ใส่ฟัน ปลอมอะไรเงี้ยคือ
I had it down to a science.
ให้ตัวเองเนี่ยสมบทบาท
Sounds lovely.
ให้ รู้สึกว่าคนที่มาจ้างเนี่ยเชื่อว่าเป็นมือปืนจริงๆนะครับ
Until things got
แล้วก็
complicated.
ล่อซื้อได้เยอะมากนะครับ จนถึงจังหวะหนึ่งนะครับ ที่ตัวของนางเอกนะครับ ก็คือตัวของเมดิสัน ฟูเกโร่นะครับ ฟูเกโร่นะ ซึ่งน้องเนี่ย เรียกน้อง
We're expecting heavy turbulence,
<laughs> ก็ก็ไม่น้องเลย นางเอกนะ เมดิสันเนี่ย ก็
so prepare to brace for impact.
มาจ้างพระเอกนะครับ เพราะว่าตัวเองเนี่ยทะเลาะกับสามี แล้ว
Do I scare you?
เหมือนกับ ก็
No.
ก็อยากจะจ้างฆ่าแหละ แต่ ว่าเคสเนี่ยมันแตกต่าง
Remember the lady came in trying to have her husband killed that we let go?
ไปครับ เพราะว่าพ ระเอกเนี่ยเวลาเขาไปล่อซื้อใช่ไหม
No, that we let go.
คนอื่นมันจะ เต็มไปด้วยความ
Yeah, her husband was just found dead.
โกรธแค้นเรื่องอะไรต่างๆนานา เรื่องเงิน เรื่องความ โกรธแค้นอะไรเงี้ย
So what happened?
แต่เหมือนตัวของนางเอกเนี่ยก็โกรธแค้นด้วยแหละ แต่ว่าเหมือนกับไอ้คนไอ้สามีก็ไม่ดี ก็เหมือนกับ ทำร้ายเหมือนกับเป็นคนไม่ดีอะเอาง่ายๆนะครับ
Perspective,
พระเอกก็เลยแบบเอ้ยถ้างั้นเดี๋ยวนะเอางี้ไหม
you're getting a little sloppy.
ลองกลับไปนอนคิดดีๆนะเพราะว่า
You're Gary?
ถ้าเกิดว่ารับเงินมาปุ๊บก็กลายเป็น ว่าเดี๋ยวตำรวจจะเข้าชาร์จเลย
My name is Gary Johnson, and my simple question for you is,
ไง แต่ ว่าจังหวะนั้นเนี่ยเขาไม่มีภาพพอดีครับเพราะว่าเขาจะใส่แค่สายดักฟังไง
who is your
ก็ได้ยินแค่บทสนทนาก็เลยพระเอกก็บอกว่าโอเค
hitman?
อ่ากลับไปนอนคิดดีๆอะไรเงี้ยยังยังไม่อยากให้นางเอกโดนจับนะครับสุดท้ายก็นางเอกก็รอดไปแล้วก็เหมือนกับไปเลิกไปลากับ สามีของเขานะครับแล้วก็มาเจอกับพระเอกทีหลังแต่พระเอกเนี่ยทีหลังเนี่ยเขาก็ไม่ยอม บอกความจริงนะว่า เขาเนี่ยไม่ใช่มือปืนแล้วเขาเนี่ยไม่ได้ชื่อ นั้นด้วยไม่ใช่ชื่อเป็นชื่อมือปืนคือคือชื่อตัวเองก็ไม่ได้บอกไม่ได้บอกว่าตัวเองเป็นใครมาจากไหนสุดท้ายก็เหมือนกับอยู่ในโลกแฟนตาซีทั้งคู่ครับพระเอกก็สวมรอยว่าตัวเองเป็นมือปืนนะ
Implies goodbye.
แล้วก็จนมันความมันเริ่มมาแตกเรื่อยๆนะครับเพราะว่าหนังแนวนี้ใช่ไหมจนสุดท้ายเนี่ย ไอ้นางเอกเนี่ยดันไปยิงผัวเก่าครับ
So,
แล้วก็กลาย ว่าต้องปกปิดความลับด้วยกันแล้วก็หนักกว่านั้นคือต้องมาฆ่าอาสาตำรวจด้วยนะครับก็
am I the right guy to eliminate your problem?
จบแบบว่า happy ending ในฝั่งของพระเอกนางเอกแต่ว่าไม่ happy ending ในในฝั่งของคุณธรรม <laughs> พูดไงเดียคือมันไม่ใช่หนังที่ มันไม่ใช่หนังที่ถูกต้องอ่ะมันไม่ได้ถูกต้องตามสังคมเพราะนั้นเนี่ยเรทเนี่ยมันเป็นเรท
Mm. Mm-hmm.
R ผมไม่แน่ใจว่าเรท R เพราะว่า เอาคำเพราะว่าผลลัพธ์ของหนังหรือเปล่าหรือว่าแบบระหว่างเรื่องมันก็มีฉากแบบเซ็กซี่นะแต่มันไม่ได้มีฉากแบบวับวับแวมแวมเห็นอะไรของนางเอกพระเอกเลยนะ
No,
ครับ
no, I don't buy it.
แต่ผมว่ามันเป็นเรท
What?
R เพราะว่ามันเกี่ยวกับการฆ่า
You're not a hitman. You can't be.
เกี่ยวกับมันมีการฉากฆ่ากันแล้วก็มีฉาก ไอ้นี่แหละไอ้เรื่องเรื่องที่แบบว่า
I have to break in your nothing.
moral เรื่องของคุณธรรมอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่าก็ดูเอาดูเอาฮาฮาดู
So you exist.
เอาแบบ
So what's the biggest difference between the real you and
เขาเรียกไงอะ ความเคมีพระเอกนางเอกเนี่ยคือได้นะครับคือโอ้โหคือหล่อเท่นะครับนางเอกก็ สวยเซ็กซี่นะ
By the way,
คือทั้งคู่เนี่ยครับ
my name is Gary Johnson, and I'm a fake hitman.
อ่านี่คือ ผมผมจบรีวิวหนังแล้วนะผมจะมาพูดถึงอ่าผมจบสปอยหนังนะผมจะมาพูดถึงว่าหนังเป็นไงบ้างนะ
I realize not everyone fantasizes about the same hitman.
ครับ คือเกลนพาวเวลเนี่ ยต้องบอกว่ามันเป็นปีของเขาจริงๆนะครับคือ
Every sting operation is a performance.
ตั้งแต่ Top Gun นะคือ Top Gun Maverick ก็คือเขาก็แจ้งเกิดมากนะครับแล้วก็ใน
Serious. I am in service business.
Anyone But You ด้วยนะครับ ก็โอ้โห
And each arrest was like a standing ovation.
ทำ เงินไปเยอะแยะมากมายเลยก็กลายเป็นว่าปีนี้เขามาจริงๆแล้วก็ต้องดูว่าอนาคตเขาจะไปได้ถึงสุดแค่ไหนนะครับส่วนนางเอกของเรา เนี่ยคุณเอเดรียเนี่ย
I had it down to a science.
ก็ สวยเซ็กซี่นะเป็นนักแสดง
Sounds lovely. Until things got, well,
ชาวอ่าโปโปโตริโกนะครับก็จะมีความแบบว่าสาวลาตินอเมริกาอย่างนี้นะก็หนังของเขา
Run. Complicated.
อืมหลายเรื่องนะจริงๆที่ สวยๆเด่นๆเลยเนี่ย ผมว่า น่าจะเป็นใน
We're expecting heavy turbulence,
Six Underground นะที่หลักของ Ryan Reynolds
so prepare to brace for impact.
มีอยู่ในอยู่ใน Morbius ด้วยนะครับแล้วก็ในอ๋อ Andor นะครับ Andor ที่
Twice scary.
เป็นเรื่องไอเนี้ย Star Wars นะครับก็ก็นางก็แบบ
Remember the lady came and tried to help her husband kill that we let go?
สวยแล้วก็ เรื่องนี้คือ บทก็จะมีความขี้
No, that he let go.
เล่นบท ลึกลับอะไรเงี้ยนางก็ไปได้หมดเลยนะครับคือดูแค่คู่พระนางก็โอเคแล้วตัวละคร
Yeah, her husband was just found dead.
อื่นเป็นตัวละครประกอบหมดเลยนะครับแล้วก็อีกคนนึงจริงๆถ้าจะพูดถึงหน่อยนะคนเนี้ยผมไม่ค่อยได้ดูหนังของเขานะแต่ผมดูซีรีส์นานมากคือผมเห็นหน้าครั้งแรกปุ๊บผมจำได้เลยว่าเขาคือ
So what happened?
From my perspective,
ใครนะครับตัวของคุณ ออสติน อเมริโอเนี่ยซึ่งเป็น
you're getting a little sloppy. <laughs> You're Gary?
อ่า ที่ในเรื่องเนี่ยเป็นแจสเปอร์นะครับก่อนหน้าเนี่ย
The hitman.
ในพวกตระกูลของ
My name is Gary Johnson, and my simple question for you is,
Walking Dead เนี่ยก็คือ Dwight นะครับ Dwight ก็ คือคนที่อยู่กับ
who
นีแกนมาก่อน ที่ตอนแรกไม่อยากเข้ากับนีแกนที่โดนนีแกนเอาเมียไป
is your hitman?
แล้วตัวเองโดนรีดจนหน้าแบบหน้าเป็นแผลทั้งหน้าอย่างเงี้ยแล้วก็มา
We'll see.
มีเรื่องกับแดริลเนี่ยนั่นคือ Dwight นะครับ ถ้าเกิดว่าใครจำได้ ก็ผมว่าผมว่าเด่นกับเรื่องนั้นสุดแล้วนะครับ แล้วก็เรื่องนี้ก็มาแสดงเป็นแบบว่าเป็นมันเป็นตัวโกงไหมเขาก็ไม่ได้เลวขนาดนั้นนะเอาจริงๆเขาแค่อยาก คือตัวของแจสเปอร์เนี่ยที่เข้ามามาก่อกวนพระเอกนางเอกเนี่ย เพราะเขาแค่อยากได้งานคืน คือตอนแรกเขาเป็นคนทำงานนี้มาก่อนนะครับ ก่อนที่ พระเอกเนี่ย
All pie's good pie.
จะมารับช่วงต่อ แล้วพอพระเอกมารับช่วงต่อเนี่ยกลายเป็นว่าทำงานได้ดีมากนะ คือไม่มีประวัติเลยคือแบบร้อย success ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยตามที่เราเห็นอ่ะ
So,
มันก็เลยแบบว่าเออ
I met the right guy to eliminate your problem.
ก็เอางานให้พระเอกไป แต่สุดท้ายคือเขาอยากได้งานคืนเขาเลยต้องมาเนี่ย จะให้พระเอกเนี่ยหลุดไปให้ได้นะครับ สุดท้ายก็มาขู่มาแบล็กเมย์ด้วยนะครับ ก็เลยโดนฆ่าตายไปนะ ก็ เออ ผมว่าเรื่องนี้ดีนะ อ่า ตัวของเกนพาเวลเนี่ย มันจะมีความเด่นของเขาคือเขาต้อง
Mm. Mm-hmm.
ทำการ makeup แล้วก็แปลงโฉมเป็นหลายๆ
Mm-hmm.
เอ่อ อาชีพ ไม่ใช่สิ มันก็เป็นอาชีพเดียวสิ มันเป็น มันเป็นมือปืน แต่หมายถึงว่าเป็นหลายๆลุค อ่า เป็น เป็นหลายๆบุคลิก
No,
เช่นแบบ
no, I don't buy it.
เนี้ยบใส่สูท
What?
You're not a hitman.
หรือว่าจะเป็นแบบบ้านๆ
You can't.
เป็นคาวบอยเลย หรือว่าจะเป็นแบบกระเซาะกระเซิงนะ แบบ
I tried looking you up.
ทำให้แบบฟันเหลืองอะไรเงี้ย
It's like you don't even exist.
หรือว่าทำบางทีแบบ ฟันออกมาหน่อยแบบไม่ให้หน้าตาดูดีเกิน
I guess I'm just your fantasy.
หรือว่าผมยาวอะไรเงี้ย คือแบบ เฮ้ย
So what's the biggest difference between a real
ใช้ได้นะ ครับ ใครที่อยากดูอะไรเพลินๆนะ ผมไม่ต้องรีวิวมากแล้วเนี่ย
the
เอาคลิปแค่นี้พอ เพราะว่าไปดูเองนะครับ ผมแนะนำอันนี้ดู แล้วไม่ผิดหวังแน่นอนนะ
By the way,
ครับ
my name is Gary Johnson, and I'm a big...
ก็ใครที่เพิ่งมาดูช่องเราอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิด อ่า คุณชอบเรื่องนี้เหมือนกันก็คอมเมนต์มาได้นะครับ
I realize not everyone fantasized about
แล้วเดี๋ยว เจอกันต่อไปในการรีวิวหนังรีวิวซีรีส์เรื่องหน้าครับผม
hitman.
วันนี้ผมไปแล้ว สวัสดีครับ
Every sting op.
ช็อปสินค้าออนไลน์ง่ายๆ แค่กดลิงก์ในคอมเมนต์ เพื่อ support ช่อง Movie Wanderer ค่ะ